โป๊ยเซียน เทพแห่งโชคลาภตามคติจีนโบราณ บทที่หก ฮ่อเซียนโก ประวัติของฮ่อเซียนโก มีกล่าวต่างกันไปหลายเรื่อง รูปที่เขียนรูปบางรูปก็จะเป็นรูปผู้หญิงสาวถือดอกบัว บางทีก็ถือผลท้อ บางทีก็ถือแส้ ตามประวัติแห่งหนึ่งกล่าวว่า ฮ่อเซียนโกเป็นลูกสาวคนสุดท้องของครอบครัวตระกูลฮ่อ สมัยราชวงศ์ถัง วันหนึ่งขณะที่นางกำลังวิ่งแล่นอยู่บนถนน มีคนแปลกหน้าคนหนึ่งส่งผลลูกท้อให้ แต่เมื่อกินผลลูกท้อแล้วก็ไม่รู้สึกหิวหรือกระหายน้ำเลย อีกเรื่องหนึ่งเล่าว่าชีวิตของเธอเหมือนซินเดอเรลล่าได้รับความบีบคั้นจากแม่เลี้ยง เมื่อหิวน้ำก็ต้องกินน้ำค้างตอนเช้า ในหนังสือเล่มหนึ่งกล่าวว่า ฮ่อเซียนโกเป็นคนสมัยคริสต์คริสตศักราชที่เจ็ด เป็นลูกสาวคนขายของที่หลี่หลง ได้กินผลลูกท้อจึงกลายเป็นผู้ทรงศีล ท่องเที่ยวไปตามป่าเขา ดำรงชีพด้วยผงไข่มุกและแสงจันทร์ อีกฉบับหนึ่งเล่าว่า สมัยนาง สมัยพระนางบูเช็กเทียน ระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ ฮ่อสี เป็นบุตรของนางฮ่อสู อยู่ที่ตำบล หุนบ่อเคย อำเภอจ้งเซียน มณฑลกวางตุ้ง ขอขยายความนะผม บางฉบับว่าอำเภอเซียนกุย เมืองคาจิ้ว ในมณฑลกวางตุ้ง อ่า คืนหนึ่งในฉบับภาษาอังกฤษว่าเมื่ออายุได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ปี เทพ เทพพาอารักษ์ได้มาเข้าฝันบอกให้นางกินแป้ง หุยบอ ซึ่งจะทำให้ร่างกายเบาและไม่ตาย เมื่อนางตื่นขึ้นมาได้ทบทวนความฝันดูแล้ว ก็คิดว่าน่าจะเป็นจริง จึงกินแป้ง ฮุบอก็ปรากฏว่าทำให้ตัวเบาเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วกว่าแต่ก่อน ขึ้นเขา ลงเขาได้รวดเร็ว ตามเรื่องว่านางขึ้นไปเก็บผลไม้บนเขามาให้มารดาเป็นประจำ อีกเรื่องหนึ่งเล่าว่าเมื่อฮ่อเซียนโก้อายุได้ สิบสาม ปี นางขึ้นไปเก็บใบชาบนภูเขาแล้วหลงทางไป นางได้พบกับพระรูปหนึ่ง เมื่อนางทำความเคารพแล้ว พระรูปนั้นได้ให้ผลลูกท้อแก่ผลลูกหนึ่ง เมื่อนางได้กินแล้วก็ไม่รู้สึกหิวอีกเลย และพระรูปนั้นก็กลับกลายมาเป็นเซียน เซียนหรือทองปิง ตามประวัติและว่า เมื่อนางโตเป็นสาว บิดามารดาปรึกษาหารือกันว่า จำจะคิดปลูกฝังเสียยัง แล้วให้ลูกแก้วมีคู่เสน่หา เมื่อนางรู้เรื่องก็ไม่เกิดความยินดี กับตัดสักสาบานว่าชาตินี้จะไม่ขอมีสามีให้รำคาญใจ แล้วนางก็ถือศีลกินเจอย่างจริงจัง ไม่ได้ทำตามแฟชั่น ซึ่งบิดามารดาไม่กล้าเซ้าซี้ วันหนึ่งนางไปเที่ยวที่ฝั่งแม่น้ำ ฮุบบอ ก็ได้พบกับเซียนทิงกวลีและเซียนนางไส้หัว ได้สนทนาเป็นที่ชอบใจ เซียนทั้งสองก็สอนมนต์ต่างๆให้ เพื่อจะได้สำเร็จเป็นเซียน นางก็ท่องบทตามลัทธิที่เซียนสอนให้ ได้เที่ยวไปตามเขา เช้าไปเย็นกลับทุกวัน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นางจะเจรจากับผู้ใดก็ล้วน แต่ใช้ถ้อยคำอันไพเราะ เป็นหลักฐานดีกว่าพวก อาปาดดีแต่พูดเสียอีกเล่า จนเกิดเสียงเล่าลือไปถึงเมืองหลวง พระนางบูเช็กเทียนจึงโปรดให้หาตัวนาง ห้องสีมาเฝ้า ขณะที่มาถึงกลางทาง ปรากฏว่านางห้องสีหายไป พวกที่มาเชิญ นางพยายามค้นหาเท่าไรก็หาไม่พบ ปรากฏภายหลังว่ามีคนเห็นนางห้องสีขี่เมฆห้าสีลอยอยู่ บางคนเห็นว่าทิงกวยลีเป็นผู้พานางเหาะไป จึงได้รู้ว่านางห้องสีได้สำเร็จเป็นเซียนไปแล้ว จึงได้เรียกนางห้องสีว่า ห้องเซียนโก้ตั้งแต่นั้นมา ในตอนต้นกล่าวว่าชีวิตของ ห้องเซียนโก้ถูกแม่เลี้ยงบังคับใช้งาน ตลอดวันเธอต้องอยู่ในครัว และขณะที่หลือทงปิงได้พบและพาเธอไปเข้าคณะเซียนนั้น เป็นเวลาที่เธอยังคงถือกระบวยอยู่ในมือ <laughs> ไม่ทันวางไว้ ฉะนั้น ที่ถืออยู่ในมือนั้นกล่าวกันว่า ในชั้นแรกเป็นกระบวยบางก็ว่ากระชอน แล้วภายหลังจึงได้แปลงเป็นดอกบัว ห้องเซียนโก้นะผม เป็นเซียนเซียนสตรีหนึ่งเดียวในบรรดาเซียนทั้งแปดนะครับผม ก็จบแล้วจบบทนี้แล้วเดี๋ยวเราจะต่อบทต่อไปกันนะครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับผมกับเรื่องนี้นะครับผมก็หากข้าพเจ้าได้สื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใดกราบวิงวอน พระโพธิสัตว์มัจจุศรีบารมีของบรมครูบาอาจารย์ทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานอภัยเสริมเติมปัญญากับพี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้งเจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ